อ่ากลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอื่นมากนอกจาก Minecraft นะครับ อ่าใครที่ชอบก็ควรกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ผมก็ ตอบนะครับผมใครเม้นต์มาผมก็ตอบ ตอบ แบบ คอมเมนต์อะไรมาผมก็ตอบนะครับผมไม่ถือสาอะไรนะครับ ถ้าผมคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมหรือ อะไรไม่รู้กับผมอ่านไม่ออก อ่ะก็ขออภัยด้วยเออ ก็มีคนมาโจมตีบ้านผมนะครับ ล่อซะเละเลย เละยำมะม่วง อ่ะ ผมก็จะไปโจมตีบ้านคนอื่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูลาดเลากันครับ ว่ามันมีอาวุธสงครามเยอะไหม อ่ะ ประมาณนี้น่าจะไม่มีนะครับ โจมเลย ประมาณมีรถ ไอ้มีปืนถังอะไรเนี่ย ก็มันก็จะไปบุกเองนะครับเราแค่ปล่อยไว้ข้างๆนะครับ สามารถไปหาโหลดใน เพลย์สโตร์ได้นะครับ อ่าชนะแล้ว ชนะปืนใหญ่นะครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรมากีดขวางประมาณนี้ ก็ทำลายให้หมดก็จะได้ดาวนะครับ ก็อีกนิดนึงอุ้ยตังจะเต็มแล้ว น่ะได้หนึ่งดาวสองดาวแล้วครับ ถ้าหมดนี่ก็อีกดาวนึงก็สามดาวครับ จับเวลาด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไร ดังก็ขออภัยด้วยนะครับ ประมาณว่า ผู้ใหญ่ก็คุยกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ก็รอจนกว่าจะใช้ให้หมดนะครับ อันนี้คือบุกบ้านคนอื่นนะครับ นะครับชื่อชื่อ ชื่อที่เขาตั้งประมาณบุกบ้านคนอื่นประมาณนี้นะครับ โอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ไม่ได้ ครั้งเต็มนะครับ อืม อุ้ยเหลือตัวเดียวเองสอง บุกครั้งนี้มันใหญ่มาก เออ ใครอีกนะบุกเรา ไม่มีประมาณนั้น อืม ไปสู้ กับ อืม ด่านนะครับ โอ้โห ชิ่งดีกว่า ปืนรอบด้านเลยอะ ใครจะไปสู้ไหว อันนี้ก็ โอ้โห มีนักสาวธนู วิป้องกันไฟด้วย เอา เอาอันนี้ครับ ไปเลยสิ โอ้โห ไม่ได้ดูปืนใหญ่ มีเยอะเลย เฮ้ย จะตายแล้ว นั่น ตายไปทีนึง ตายง่ายเลยสิ สวยจังเลย แต่ทุบแรงนะครับ ทุบแรงก็ตัวเล็กๆนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ทุบ มันก็ยิงแรงประมาณนี้นะครับ ไอ้ รถถังเนี่ยครับ นี่เรียบร้อย ตอนนี้เราจบเรา แดกเลือด กันไฟ นะ ทุบ ทุบ ทุบเข้าไปเยอะๆ โอ้ ได้ตังค์เยอะเลยนะครับ โอ้ ตังค์เต็ม ตังค์เต็มทำไง โอ้ เสียฟรีเลย แล้วก็แยกกันทุบนะครับ ก็มีคน เออ นายอะไรนะ เขาเรียกนายอะไร นาย อะไรนะ แคท อะไร นายแคทเกมมอนอะไรนี่ เขาชื่ออะไรนะ จำไม่ค่อยถูก อะไรคนนี้นะครับ เขาก็มีมาบอกว่าให้พูดดังๆ เออ ผมก็พยายามพูดดังๆแล้วนะครับ ถ้าดังเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ นาย นายดีมอนแคทเกมมิ่งหรืออะไรนี่แหละครับ เขาก็เป็นนักแคสไมค์ครับเหมือนผมนี่แหละครับ แต่ว่าผมชอบเขามากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รอทุบจนกว่าจะหมดนะครับ ถึงจะชนะครับ บ้านนี้อึดจริงๆเหลือกองบัญชาการ เอออะไรประมาณนี้ สามสิบยี่สิบเก้าอุ้ยจะทันอยู่นะ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ สาม สองสิบเอ็ด ทุบเร็วๆเฟ่ เออเดี๋ยว โอ้กินสลัดจะบ้ากระมัง เออ เหลืออีกห้านาทีสี่สาม สอง หนึ่งไม่ทันครับ จบ อย่าบอกนะตายอ่ะ แต่ดูดิโอ้โหไม่เหลือหรอเลยครับ โอ้โห ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ทั่วตายหมดเลยครับ